สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่อีกแล้วนะคะ วันนี้มาเช็คดวงความรักกัน ดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ คลิปนี้เป็นคลิปของคนมีแฟนนะคะ คนมีแฟน มีคนคบ มีคนคุย รวมถึงคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่มั่นใจว่าสถานะณตอนนี้คือโสดหรือมีแฟนกันแน่ มันจะมีความสัมพันธ์ที่คาราคาซังที่ก้ำกึ่งอยู่ ก็สามารถดูได้ทั้ง2คลิปนะคะ ทั้งคลิปคนมีแฟนแล้วก็คลิปคนโสดด้วย เพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาที่เฉพาะเจาะจง เวลาอ่านไพ่ก็จะอ่านในภาพรวมนะคะ กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ เอาละ ขอให้ชาวราศีมังกรดูเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ต้องจริงจังหรือไม่ต้องซีเรียสมากเกินไปนะคะ ไพ่แถวบนคือไพ่ของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรแถวล่างคือคนที่คุณคุยด้วย ซึ่งอาจจะสลับกันได้ ขอให้ เน้นไปที่สถานการณ์ความสัมพันธ์ หรือแนวโน้มบางความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาวราศีมังกรทุกคนอย่างที่บอกไว้นะคะ ก็ให้ดูเป็นแนวทาง เอาละ แถวบนนะคะ 6 ไม้เท้า 6 ถ้วย 3 ดาบ 7 เหรียญ 4 ดาบ ส่วนแถวล่างมี 8 ดาบ 10 เหรียญ 7 ดาบ The Hermit แล้วก็ 9 เหรียญ คือ ต้องใช้คำว่า สภาวะ แถวบนเนี่ย แถวบนนะตอนนี้อยู่ในช่วงพักนะคะ ชาวราศีมังกร มีปัญหาในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งณตอนนี้คุณกำลังหยุดนิ่งอยู่ 7 เหรียญ 4 ดาบ เป็นช่วงหยุดพักของคุณ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ที่ผ่านมาตั้งแต่คบกันมาเนี่ย คุณเหนื่อยกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง 3 ดาบที่ขึ้นมาเนี่ย อาจจะหมายถึงเรื่องราว ทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียง การที่บางทีความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณไม่โอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นความหงุดหงิดรำคาญใจ หรือการมีปากเสียงขัดแย้งกันบ่อยๆ ประมาณนี้ด้วยเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆก็ขัดแย้งกันนะคะ แล้วก็คุณก็เหนื่อย ทีนี้6ถ้วยมองว่า6ถ้วยอาจจะเป็นลักษณะของรักต่างวัย อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่ฤาษีขึ้นมาด้วย แล้วก็6ถ้วยอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือ ต้องใช้คำว่า ความรู้สึกที่บางทีคุณอาจจะนึกถึงความรักครั้งเก่าที่มันจบไปแล้ว บางทีคุณกลับมานึกเปรียบเทียบสถานการณ์ หรือนึกถึงว่าเอ๊ะมันสถานการณ์นี้มันใกล้เคียงกันไหมประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ 6ไม้เท้า มีแนวโน้มว่าคุณช่วงนี้อย่างที่บอกว่าคุณพักช่วงนี้คุณพักเหนื่อยอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะไม่ไปเร่งรีบคุณจะไม่กระตือรือร้นคุณจะไม่ไปโฟกัสมันละ คุณจะปล่อยให้มันไปเรื่อยๆตามแต่ว่า มันจะเป็นไปในทางไหนณตอนนี้คุณจะยังไม่ตัดสินใจยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้กำลังประเมินอยู่นะคะคุณไม่ได้พักเฉยๆแต่คุณกำลังประเมินกำลังพยายามที่จะคิด ที่จะประมวลแบบว่าความสัมพันธ์ว่ามันจะไปรอดไหมหรือประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันจะมีความแตกต่างกันบางสิ่งบางอย่างของคุณสองคนซึ่งมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ่อยครั้งนะคะตัวคุณเองก็เหนื่อยละ เหนื่อยมาพอสมควรแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะทีนี้แถวล่างเป็นยังไงแถวล่าง อึดอัดเช่นเดียวกันนะคะแถวล่างอึดอัดแถวล่างเองก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะมันมี7ดาบขึ้นมามีบางสิ่งบางอย่างในใจเขาที่บางทีเขาอาจจะพูดออกมาไม่หมดเป็นความกังวลใจนะคะเป็นความกังวลใจหรือความ ไม่มั่นใจว่าเขาจะเอายังไงดีมันเหมือนกับว่าตัวเขาก็อึดอัดเขามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้จะทำยังไง ยังไม่มีทางออกสำหรับคนคนนี้นะคะมันเหมือนกับว่า8ดาบขึ้นคู่กับ10เหรียญน่ะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นหนึ่ง ในเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณสองคนหนึ่งละอาจจะ มีเรื่องของความรับผิดชอบเนาะด้วยความที่มันมีไพ่10เหรียญน่ะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีไพ่9เหรียญ มองว่าแถวล่างเนี่ย การเงินดีนะคะเป็นคนที่การเงินดีมีความมั่นคงด้านการเงินหน้าที่การงานคือ9เหรียญเป็นไพ่ของคนที่แบบว่าณตอนนี้ชีวิตเขาสบายๆชิลๆนะคะ แล้วมันมี10เหรียญขึ้นมาอาจจะมีเรื่องของครอบครัวของทางฝั่งเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องคือคนคนนี้เขาอาจจะ เป็นคนที่ต้องดูแลครอบครัวประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่รู้ล่ะหรือบางทีครอบครัวอาจจะเข้ามาเกี่ยวพันเข้ามาเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่า อาจจะเป็นตัวครอบครัวเป็นญาติผู้ใหญ่หรือเป็นอะไรก็ตามแต่เรื่องของครอบครัวน่ะเข้ามาสร้างปัญหา นะคะ ด้วยความที่ไพ่8ดาบขึ้นคู่กับ10เหรียญนั่นแหละก็เลยตีความไปทางนั้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องเงินหรือเป็นเรื่อง ญาติผู้ใหญ่อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะซึ่งมองว่าความสัมพันธ์คุณสองคนนะตอนนี้ฝ่ายนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ ถอยห่าง เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเหมือนที่บอกว่าคุณก็อยู่ในช่วงพักคุณยังไม่ขยับความสัมพันธ์ ไปนะตอนนี้ ฝ่ายนี้ก็เหมือนกันคือ9เหรียญมันเหมือนกับทั้ง9เหรียญทั้ง Hermit แหละมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนใช้คำนี้เลยไพ่ทั้งสองใบเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนมันเหมือนกับคุณสองคนอยู่ในช่วงพักช่วงถอยห่างหรืออาจจะหมายถึงว่า คิดกันแล้วล่ะว่า อาจจะอยู่ในสถานะนี้ไปก่อน นะคะอยู่ในสถานะนี้ไปก่อนแล้วก็อาจจะเจอกันน้อยลงหรือยังไงก็ตามแต่นะคะแต่ฝ่ายนี้เขาก็กำลังคิดกำลังทบทวนอยู่นะคะว่าเขาจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นะคะคือต่างฝ่ายต่างกำลังคิดกำลังทบทวนอยู่เป็นไปได้ว่าถ้าจะเรียกได้ว่ามีแฟนก็คือมีแฟนคุณสองคนก็คบกันเป็นแฟนแต่ถามว่าชัดเจนไหมอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะว่าทางนี้เขาก็ตอนนี้ก็นิ่งอยู่เขายังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะคะส่วนแถวบนตัวคุณเองคุณก็มีแนวโน้มว่าคุณก็จะปล่อยมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนคุณจะยังไม่คิดยังไม่ตัดสินใจ จะยังไม่ไปต่อในตอนนี้นะคะอาจจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่อย่างนี้แหละ ดูแนวโน้มหน่อยนะคะ อัศวินดาบ3เหรียญ The Empress The Emperor 2ถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์ คือณตอนนี้นะณตอนนี้ The Empress กับ The Emperor ขึ้นคู่กันเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณสองคนก็เข้ากันได้ดีออกนะคะมีสองไม้เท้าเข้ามาด้วยคือเขาเรียกว่าเป็นคู่กันเลยอะจักรพรรดิกับจักรพรรดินีนะคะคือเป็นคู่กันเลย แล้วก็คุณสองคนก็เข้ากันได้ดีด้วยสองไม้เท้าพูดคุยกันได้ดีคุณสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ชาวราศีมังกรบางคนคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันนะคะอาจจะคุยกับชาวราศีเมษ อาจจะมีเมถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเนี่ยประมาณนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คือคุณสองคนโอเคมากเลยอะเข้ากันได้ดีสนับสนุนซึ่งกันและกันคือเป็นคู่กันเลยว่างั้นเถอะ นานๆจะขึ้นมาคู่กันนะคะขึ้นมาคู่กัน สองไม้เท้าพูดคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณสองคนสามารถที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษาหารือเรื่องงานยังได้เลยนะคะ ฝ่ายหญิงก็คอยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าอกเข้าใจกันถึงแม้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดอกขัดใจกันบ้าง แต่ก็ถือว่าการปรับตัวเข้าหากันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะสามเหรียญโอกาสที่ คุณสองคนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้น่ะมีสูงมากๆนะคะรวมถึงว่า ถ้ามองในบางแง่มุมนะคะสามเหรียญมันเป็นไพ่ของการพูดคุยการเจรจาการปรึกษาหารือแล้วก็ คุณอาจจะได้พูดคุยหรือปรึกษาหารือกันเร็วๆนี้นะคะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์อัศวินดาบ แนะนำเลยก็แล้วกันว่าอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าวู่วามอย่าตัดสินอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนนะคะชาวราศีมังกรอย่าตัดสินอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ ดูไปก่อนบางคนอาจจะ ความสัมพันธ์บางคนด้วยความที่เป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ต้องบอกว่าไม่ว่าในอนาคตนะคะว่าคุณกับคนคนนี้จะได้ไปต่อกันไหมแต่บอกได้เลยว่าคุณสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีมาก เข้ากันได้ดีมากคือเหมือนกับว่าเป็นคู่กันแต่ถ้าสมมุติว่ามันจะไปต่อไม่ได้จริงๆด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างด้วยเหตุผลเรื่องครอบครัวหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่ปัญหามันหนักหนาเกินไปก็ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะก็ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมแต่อันนี้ก็ว่ากันไปตามไพ่นะคะว่ากันไปตามไพ่ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำก่อน ยังไงก็ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ เพราะไม่รู้ว่าปัญหาของความสัมพันธ์คุณคืออะไรกันแน่5ดาบ5ดาบ5ไม้เท้า ความคิดแตกต่างกันแล้วก็ไม่ยอมกันคือจะว่าไปแล้วอ่ะ มันน่าจะดีกว่านี้เนาะ ชาวราศีมังกรถือว่าพอ5ดาบ5ไม้เท้าขึ้นมาบางที5ดาบบางทีอาจจะไม่ใช่เราสองคนที่มีปัญหากันเนาะอาจจะด้วยนิสัยใจคอความดื้อรั้นบางสิ่งบางอย่าง5ดาบบางทียังอาจหมายถึงว่า ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้อาจจะ เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปแล้วก็ ดื้อรั้น บางทีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปบางครั้งอาจจะ มักจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้นะคะผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ อยู่เหนือกว่าเราไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือจะเป็นพ่อแม่หรือคนที่อายุเยอะกว่าเราอยู่ในฐานะที่เหนือกว่าเราบางทีด้วยความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปอ่ะ มันจะขัดอกขัดใจเขาแล้วบางทีคำพูดคำจาเราบางครั้งไม่ได้ระมัดระวังอันนี้ต้องระมัดระวังดีๆบางทีเหมือนที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าคุณเองคุณอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันนะคะชาวราศีมังกรไม่มั่นใจว่าคุณเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าแต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าด้วยการที่ไม่ค่อยระมัดระวังคำพูด ก็อาจจะทำให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันคือห้าไม้เท้าเนี่ยมันทัศนคติบางทีไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าบางทีถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณรักคนคนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนคุณต้องปรับนะคะ รวมถึงว่าบางทีถ้าคุณคิดว่าฉันปรับคนเดียวไม่ไหวหรอกก็พูดคุยกันนะคะสามเหรียญพูดคุยกันแล้วก็ชวนให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับด้วยต้องพูดคุยกันดีๆนะคะใช้คำพูดที่ดีๆคนมีอายุเยอะกว่าก็ใช้คำพูดดีๆกับแฟนถึงเขาจะอายุน้อยกว่าเราแต่เขาคือแฟนเรานะคะคนอายุน้อยกว่า เขาเป็นแฟนเราก็จริงแต่เขาอายุเยอะกว่าเราก็ต้องพูดเหมือนที่พูดกับคนที่อายุเยอะกว่านะคะ แล้วก็ถ้ายอมกันได้ก็ยอมกันบ้าง มันจะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นได้นะคะ คือเราไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้9ดาบ ราชินีพระจันทร์นะคะ The Tower คือต้องระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างระมัดระวังหนึ่งการคิดมากมากเกินไป9ดาบคือการคิดวน คิดวนแล้วก็คิดลบ คิดแต่ในแง่ที่มันจะเป็นไปในทางร้ายทำให้สุขภาพจิตเสียพอสุขภาพจิตเสียก็เอาละอารมณ์ไม่ดีนะคะเวลาพูดเวลาคุยเวลาปรึกษาหารือกันหรือเวลามาเคลียร์ปัญหากันมันจะทำให้เกิดปัญหาได้เพราะว่ามีแนวโน้มว่าเราจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ราชินีพระจันทร์ระวังอารมณ์ดีๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ไม่แน่นอนนะคะขึ้นขึ้นลงลงรวมถึงบางทีอาจจะมีเอาแต่ใจตัวเองได้ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวัง แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีราชินีพระจันทร์อาจจะบ่งบอกถึงความลับบางสิ่งบางอย่างในใจไม่ว่าความลับของเราหรือความลับของเขาก็ตามแต่คือความลับไม่ได้หมายความว่าจะเป็นความลับในทางที่ไม่ดีอย่างเดียวนะคะความลับในใจหรือสิ่งที่เราซ่อนอยู่บางครั้งยกตัวอย่างสมมุติว่ามันมีเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาสมมุติตัวชาวราศีมังกรสมมุติว่า ครอบครัวของแฟนเราเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์เนาะบางทีสมมติว่าเป็นพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องความสัมพันธ์ตัวเราเอง เราเป็นแฟนเขาเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์พ่อแม่เขาญาติพี่น้องครอบครัวเขามันก็ใช่ที่บางทีสิ่งที่เราคิดเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาทำไม่ถูกต้องแต่เราก็พูดไม่ได้เราก็ได้แต่เก็บอยู่ในใจแล้วมันก็ทำให้อารมณ์เราเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่อันนี้ยกตัวอย่างว่าบางทีพอไพ่ใบนี้ขึ้นมามันเหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในใจซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับปัญหาหรืออาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะอันนี้ก็ บางทีก็บอกไม่ได้หรอกว่าควรจะเปิดเผยไหมแต่สิ่งที่เน้นย้ำสำหรับไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะมีความลับหรืออะไรก็ตามแต่ให้ควบคุมอารมณ์แล้วก็บางทีต้องรู้จักที่จะอดทนแล้วก็รอคอยแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าให้มันทะลุออกมาอย่าให้มันทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายขึ้นนะคะ The Tower บางสิ่งบางอย่างปัญหามันอาจจะจบลงโดยที่คุณ คาดไม่ถึงก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งตัวซึ่งก็ เป็นไปได้ว่าบางทีปัญหามันอาจจะจบได้ง่ายกว่าที่เราคิด มันจบยังไงจบ ในลักษณะที่หลายสิ่งหลายอย่างบางที บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลิกกันแน่ๆไม่แน่นะคะไม่แน่คือบางครั้ง บางคนอาจจะเลิกกันนะคะบางคนอาจจะเลิกกันก็เป็นไปได้เหมือนกันก็คือการจบปัญหาเหมือนกันแต่การเลิกกันก็คือ ต่างฝ่ายก็ต่างอาจจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ทีเนี้ยบางทีก็อาจจะเป็นการจบปัญหาคือคุณคุยกันคุณอาจจะโอเคละ เราจะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ก็หมายถึงจบปัญหาเหมือนกัน นะคะบางคนยังเคยเหมือนกับว่าพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องแต่งงานกระทันหันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บางทีอยู่ดีๆคุณอาจจะไพ่ใบนี้ขึ้นมาอ้าวท้องต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือปัญหาที่คาราคาซังก็จบไปแต่งงานแต่งการอันเนี้ยมันก็เป็นไปได้หลายๆอย่างนะคะเพียงแต่ว่าไพ่ขึ้นมาให้เราระมัดระวัง เราควรจะระมัดระวังทางร้ายไว้ก่อนเนาะ บางทีถ้าเราคิดในทางที่ดีมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ระมัดระวัง ถือซะว่าระมัดระวังอะไรบ้าง 1 ควบคุมอารมณ์ 2 เวลาทะเลาะเบาะแว้งระมัดระวังคำพูดนะคะยอมได้ก็ยอม 3 อย่าวู่วามอย่าตัดสินอะไรด้วยอารมณ์นะคะอัศวินดาบมีแนวโน้มว่าบางทีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆมีแนวโน้มว่าเราไม่ระมัดระวังคำพูดอารมณ์เราอารมณ์ร้อนแล้วก็บางทีมีแนวโน้มจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยอารมณ์ที่วู่วามแล้วบางทีมันจะทำให้เรานึกเสียใจทีหลังหลังจากที่ บางทีมัน เหตุการณ์มันบานปลายไปแล้วแล้วเราก็ต้องมานั่งนึกว่าโอ๊ยวันนั้นน่ะฉันน่าจะใจเย็นๆประมาณนี้นะคะ ขอให้คิดเอา ความสุขของเราเป็นเกณฑ์ไปก่อน ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ พิจารณาแล้วก็ถามใจตัวเองให้แน่ๆไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามแต่นะคะด้วยสถานการณ์โดยรวมแนะนำว่า ถ้าอารมณ์ความรู้สึกเราหรือความรู้สึกเราเราชัดเจนว่าเราต้องการอะไรเรารักเขาไหมเราต้องการให้ความสัมพันธ์ไปต่อไหม เราก็ค่อยว่ากันแล้วค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรจะแก้ได้ไหมนี่คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันบางทีแค่ความรักมันอาจจะทำให้ไปไม่รอดก็ได้ถ้าปัญหามันเยอะมากเกินไปโดยที่ว่าพอคุยกันแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็จะทนฝืนคบกันไปโดยที่ปัญหาก็ยังเยอะอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่รู้จะแก้ยังไงประมาณนั้นอันนี้ลองคิดดูนะคะเพราะปัญหาแต่ละคนก็แตกต่างกันไปอันนี้เราไม่รู้ก็ให้กำลังใจกันนะคะควบคุมอารมณ์อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะตามที่หน้าไพ่ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันในทางที่ร้ายๆมากเกินไป อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปบางทีการเปลี่ยนแปลงหรือการจบปัญหามันอาจจะทำให้เรามีสิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตเราก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันความทุกข์ที่มันเคยหนักอึ้งอยู่ในใจเราบางทีมันอาจจะความทุกข์อาจจะหลุดพ้นออกไปได้โดยที่เราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเอาละให้กำลังใจชาวราศีมังกรนะคะสัปดาห์หน้าค่อยมาเช็คดวงความรักกันอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ